บกันอีกแล้วนะครับ ผมเมนูต้มเนื้อนะครับ ผมใส่ไข่มดแดง อะไรก็นะครับปลาร้าสับแล้วก็ผักสดนะครับ ผมแล้วก็ข้าวสวยร้อนๆนะครับ ผมนะแซ่บๆกันอีกแล้วครับพี่น้องทุกท่านทุกคนนะครับ ผม เอาเรื่องเลยนะครับ ผมโอ้สุดยอด รสชาติดีเยี่ยม โอ้แซ่บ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  โอ้อาหารชั้นสูงว่าอย่างนั้นเลย อืม อืม ปลาร้าสับ แซ่บอีกแล้วครับพี่น้อง อืม อืม แซ่บ สุดยอดเลย อืม สุดยอดแล้วครับ ใส่ไข่มดแดง อืม รสชาติดีเยี่ยม อืม สุดยอดนะ ปลาร้าสับโอ้ข่าวคนเลย สุดยอดสุดยอดเลย อืม ลูกโดดจังเลยกัน โอ้สุดยอดแซ่บหลาย อื้อหือ สุดยอดเลยฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ